ให้เพื่อนไปดำเนินการน่าจะได้
สวัสดีค่ะ วันนี้ภูมิกับพีมาให้อาหารปลานะคะ
พี่ดูดูปลานะ
อันนี้งานวันเกิดพี่ภูมิ พี่ภูมิมาทำบุญให้อาหารปลา
อ้าวพี่
จังหวัด
พี่ด้วย
น้องพีก็มาด้วยว้ายปลาใหญ่มาก
เที่ยวชมได้หมด
ปลาใหญ่กู
โอ้โห
เฮ้อเฮ้อ
ไอตัวอะไร
เต็ม
ลองลองถามได้บ่ล่ะว่ามันมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเป็น
เอาให้หน่อย
อุ้ยน้ำกระเด็นใจแม่เลย
อ๋อ
ตอน
มาต้องมามามาเก็บมาตรงนี้สิ
ทำไมเหรอลูก
มันจะตกน้ำไง
อ๋อ กลัวแม่ตกเหรอ
ไปกูต้องลาที่นี่แหละตัดภาพ
ใช่ พี่ดู
แล้วทีนี้
ดูปลามันมาเยอะนะ
ถ้าถ้าถ้าเขาเซ็นให้กูได้กูก็บ่มีปัญหาใช่ปะล่ะแต่ทีนี้ถ้าถ้าเขาไม่เซ็นให้กูแล้วแม่งกูแม่งกูลอยแล้วเนี่ยพากูลอยเพราะกู
เฮ้ยแม่ปลาใหญ่ดูปลาใหญ่สิ ดู
อืม
แจ้งออกมาแล้วอ่ะ
ปลาใหญ่
เข้าเข้าที่ไหนมาได้ทีนี้ที่หายเลย
เฮ้ยมันจะหมดแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวมาดูปลาใหญ่ดิ
ครับมีปลาใหญ่ด้วย
หรือผมต้องได้
ตกลงไปนี่ปลากินหมดเลยนะ
ให้เลขแล้วก็น่าจะให้เล่นเลยคือเขามาก
อ้าว
ถ้ามันจดเสร็จแล้วไงถึงจะให้กลับไปที่เดิม
มาดูปลา
ครับ แม่ดูอยู่ นี่ไงปลาใหญ่มาแล้ว ระวังนะลูกนะ ค่อยๆโยนให้มันลูก
L L
มาดูปลาใหญ่
ครับปลาใหญ่มากเลยอันนี้นี่ไงเห็นไหมอาหารปลาหมดยัง อย่าอย่าทิ้งถุงลงไปในน้ำนะครับ มีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลยอะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคร
ว้า เปียก
ับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
แม่อยาก
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่
ไปไปอยากซื้อมัน.